ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกๆท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเมื่อนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดถ้ำศรีทนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งมาตามตัวดีตัวเด็ดฝากตอนพ่อแม่พี่น้องปองไปเนาะค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะที่มักถ้ามักถ้าชอบเนาะค่ะแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาด ข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเมื่อนี้แอดสิมาชมพาชมบรรยากาศถ้ำศรีทนเนาะค่ะว่าสิสวยงามซ้ำใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะเข้ามาไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะคุณเด้อค่ะกุฏิพระคุณเจ้าเพิ่นก็อยู่เทิงก้อนหินพุ่นนะคะพี่น้องค่ะ โอ้สร้างบ้านเฮานี่ก็เก่งคักเนาะพี่น้องเนาะ ย่างหน่อยเดียวก็สิลูกศิษย์สิหายใจออกทางปากแล้วเด้อพี่น้องป้องไปเอ้ย เดี๋ยวแอดสิพาเขาไปกราบปู่ พูนค่ะ ถ้ำศรีทนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะอยู่ปะคาดเด้อค่ะนี่อยู่ปะคาด ค่ะพี่น้องป้องไปท่านใดอยากมาเที่ยวมาชมก็มาได้เด้อค่ะ โอ้อันนี้ใหญ่ ขอใหญ่ ห้องไหนเนาะนี่พี่น้อง เขาจะให้จังไดนี่ โอ้ เนาะ โอ้ ห้องบ่ถือพี่น้องห้องบ่ถือ โอ้ยเอาแมสออกก่อนพี่น้องมาผู้เดียวดอก มาย่างผู้เดียว บ่มีโควิดดอกเนาะพี่น้องเนาะค่ะหายใจก็บ่ทั่วท้องเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะแอดมาตามหาตัวดีตัวเด็ดนะคะมื้อนี้มาถ้ำศรีทน ประวัติเพิ่นนี่เดี๋ยวแอดสิไปสอบคนเว้าสู่ฟังกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้มาฮอดนี่มากราบปู่ เสียงพระกันเด้อพี่น้องบัดนี้ ค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากมาเบิ่งมาชมก็มามาได้เด้อค่ะเพิ่นอยู่ ถ้ำศรีทนนี่อยู่ปักขาดค่ะพี่น้องค่ะ ปักขาดปักขาดพี่น้อง บัดนี้แอดก็สิ เสียงไทยกันเด้อพี่น้องเด้อเสียงไทย หินก่อนพี่น้อง โอ้ย ไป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  โอ้ระฆังระฆังไงพี่น้องระฆังไง ใช่ปูเขานั่งอยู่บนโอ้ หายเลยได้นี่ เออสุภาพรวยขึ้นไปพุ่นแล้วพี่น้อง ค่ะสุ
แบบใหญ่ความสูงก็ถึงว่าน้ำแม่
แม่ก็บ่ขึ้นไปเด้อ
ขาบ่อันนี้นะคือไปคือซ้ำยังไงไม่เคย
อันนี้เพิ่นห้องว่างได้ก่อนนี่
ละข้างไห้บ่
ระฆังไหเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอาเกิดได้ไงมากก็ได้มาเห็นเบิดพี่น้องระฆังไหเป็นจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง ระฆังไหเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอา สุภาพรวยกล้องสุภาพรวยนี่เอาเครื่องนึงกับพ่อเพราะมันบ่เต็ม แต่ของ Pon Pharluay นี่เต็มๆค่ะพี่น้องเห็นได้ เห็นจ้าสุภาพรวยเห็นอยู่ค่ะ ระวังตกนะคะสุภารวย โอ้งามงามงามพี่น้องงาม ระฆังไหเด้อค่ะพี่น้องเด้อไหมังกรบ่แม่นไหธรรมดาพี่น้อง ระฆังไหมังกรเด้ออย่าทำสีทนนี่ งามอันนั้นเป็นถ้ำปูฤาษี
มันทั้งทั้งคุณทำอันนึง
ใช่
ขึ้นไปดิ
โอ้ยบ่ขึ้นละเด้อพี่น้องเอ้ย แอดแอดมินคือสิบ่ขึ้นหรอกพี่น้อง รู้สึกว่าสิขึ้นบ่ไหวเนาะปูเนาะ อ้าวถ่ายแต่ทางนอก ผลลงไปทางพุ่นก็สิเป็นฤาษีค่ะ ถ้ำฤาษีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่ได้เบิ่งได้ชมคลิปแอดแล้วนี่ก็อยากมาเที่ยวเนาะค่ะเพิ่นก็อยู่ ปากคาดเด้อค่ะพี่น้องเด้ออำเภอปากคาดเด้อค่ะถ้ำศรีทน เป็นตำนานที่ว่าศรีทน สิไปเอายาบ่เฮ้อแม่มพระโชค ศรีทนสิไปเอายาภูเขาลูกนี่มันขวางทางเพิ่นแล้วก็เอาเอาอีดาบเพิ่นฟันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แอดก็สิเว้าหลายก็บ่ได้เนาะค่ะพี่น้องห้าเว้าผิดเนาะค่ะเดี๋ยวสิถูก เอฟ ซี หายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิให้พระอาจารย์ เว้าประวัติคร่าวๆสู่ฟังเนาะค่ะว่าที่มาที่ไปของถ้ำศรีทนเป็นจังไดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะเดี๋ยวแอดสิไปสัมภาษณ์พระอาจารย์ให้เพิ่นเว้าประวัติสู่ฟังเด้อพี่น้อง โอ้แต่ว่าสะอ่อน ระฆังไห้พี่น้องเพิ่นคือไอเดียเพิ่นคือคักแท้เนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นความคิดที่สร้างสรรค์มากๆ อืม คักคักคักพี่น้องคัก
ก้อนหินแต่ละก้อนว่ามันน้อยๆเนาะ
ฮะ
ก้อนหินนั่น
อ๋อ
เพราะมันก้อนน้อยๆแต่ละก้อน
ค่ะผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาได้เด้อพี่น้องเดี๋ยวประวัติจังใด แอดสิไปถามปู่แล้วก็เว้าให้ปู่เว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะ เอาผู้ใดขึ้นนมย่านแท้อยู่นี่
อันนั้นพันธุรัตน์บ่คือใด
นะนั่งพันธุรัตน์ติ
จักแล้วคือนมย่านซั่นเด้
โอ้เพิ่นก็ปั้นเนาะไม่ เอาค่ะพี่น้องประวัติโบราณโบราณเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มีหอสุนทรภู่พุ่นเด้นี่ สุนทรภู่มาลมมาคู่กู้แผ่นดิน
สินางยักษ์คือคนมีสุนทรภู่น่ะ
เนาะโพดโพดสิแม่นละนี่
นางอีกเกาะเหอซื้อเรา
อันพันธุรัตน์
แม่น
ค่ะเอาโอ้พันธุรัตน์กับวาดอันปั้นอันนั้นโพดเนาะ ค่ะเอาพี่น้องเด้อค่ะอันนี้เป็นรูปปั้นสมัยเก่าแก่เนาะค่ะพี่น้องค่ะสมัยโบราณโบราณ โอ้ค่ะพี่น้องค่ะเอา พาพี่น้องมาเปิดหูเปิดตาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะก่อนเฮาสิรับโชครับมานเฮาก็มาชมบรรยากาศสวยๆงามๆเนาะค่ะ ค่ะก็อย่าถืออย่าซ่าเด้อพี่น้องเด้อเว้าผิดเว้าถูกก็อย่าถืออย่าซ่ากราบขอโทษขออภัยพี่น้องป้องปายทุกๆท่านที่เขามาเบิ่งมาชมเนาะค่ะ มาเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะ มันแดดร้อนพี่น้องเทิงแดดร้อนเทิงเมื่อย คนกับผู้หุ่นบางล่างหน่อยเนาะพี่น้องเนาะมันก็เวลาเฮาไปจังซี่มันก็สิอยากหายใจออกปากหลายก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะวันนี้แอดก็สิพาไปสัมภาษณ์ ครูบาอาจารย์เพิ่นอยู่หันเนาะค่ะ ป้าแม่นพาโชคเฮาปะ เด้อค่ะพี่น้อง
มาเด้อสุภารวยมาเด้อ
สูมี มีสูพารวยเหรอพี่น้องขึ้นไปเทิงพุ่นบ่ไปน้ำบก เอาสิไป ไปต่อพี่น้องไปต่อแดดก็ฮ้อนเด้อนี่โทรศัพท์จะเฝ้าเต้นออกเด้อ ถ่ายคลิปให้จบรายการก่อนเด้อ
เราให้ปูเราประวัติความเป็นมา
อืม
ฟังกันนะ
อ่ะ
น่ะ
อ่ะสุภาพรวยแมงละครั้งละ อืม ค่ะเพราะว่าเฮา
จุดชมวิวให้เพิ่น
งามงามมาหาปูมาหาปู สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พรพารวยค่ะ สุพารวย แหม่มพาโชค โอ้งามงามงามปูงามฮอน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 เด้อ
คนคนคุณคุณ
ให้คู่หนึ่งพุ่นละ
อ
อืมื
ม
ปลายังก็คันนี่
นี่ก็ซื้อ
โทรศัพท์อย่าโดดน้ำเด้อโอ้เพิ่นเป็นคู่หนึ่งเด้อนี่
ซื้อเพิ่นเอิ้นยากๆอยู่
บ่แมันท็อกเกอร์เด้เนาะ
อืมแต่แต่ว่าคือยังอีแขหน่อย อ่ามันบ่เห็น เห็นอยู่กล้องสุพารวยเห็นอยู่
ถ้ามีอาหารหวานแล้วก็สิเห็นมาอยู่นี่
อืม อืม
เพิ่นกินปลาน้อยค่ะ
โอ
โอ้เพิ่นกินปลาหน่อย
้
ปลาปลากินปลา
อืม บ่เห็นบ่เห็นกล้องกล้องบ่เห็นเขาเหลื่อมตา
มาแล้วขึ้นมาแล้ว
ใช่
ขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวปากยาวๆไม่พอนไม่พอนปากยาวๆโอ้มีดังพร้อมไหม
โอ้โอ้โอ้ เออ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 ถ่ายถ่าย อ่าเออคือจังอี
เอ้า
เออเออ
เอ้ยนั่นเออ
ขึ้นมาโชว์โตอยู่เว้ย
เออ ขึ้นมาโซ่ขึ้นมาโซ่
อืม
อ้าวสองแปดนะพี่น้อง โอ้คือมาลายงามแท้
สองแปด ยังไม่ให้โชคอยู่เลยนี่
เอา บ่ปลา <laughs> ปลาสองตัว ตีไปซะแล้ว ยูทูบ เอาเอาสิ
เอาแต่หลังเรามีตัวเลขเด้อเบิ่งให้ดีเด้อหลังเราโตขึ้นมานี่
อืม อืม
ไงผู้ใดตาดีก็บอก
อืม
เห็นเลขห้ากับเลขเจ็ด
นำเด้อ
เนี่ยอ๋อไปจ้าจ้า
อุ้ยหลังเรามีเลขเจ็ดกับเลขห้า
โอ้โอ้สุดยอดสุดยอด
อืมเบิ่งบ่เป็นเด้โปรดภายนำเด้อ
โอ้จัก อืม อืม ผู้ใดซื้อมาถวายเขาเนี่ย
จักเด้อค่ะนี่ต้องถามพระครูเพิ่น
อืม โอ้สุดยอด เดี๋ยวไปถ่ายก่อน โอ้พี่น้อง โอ้เป็นรอยพระพุทธบาทนะพี่น้องเด้อ แต่ว่าเพิ่นคือล็อกดีแท้พี่น้อง ล็อกดีอย่างคักเลยอ่ะ
โอ้ถ่ายไปไหนตัว
เนาะ
เออ อืม
รัดกุมอย่างหนาแน่นค่ะพี่น้อง
อืม
เห็นดังสิล่ะพี่น้องเลย รอยพระพุทธบาท เสพอย่างคักพี่น้อง โอ้นี่แหละค่ะ เอาไปทำฤาษีเฮา ฮะ
อยากสัมผัสได้ยัง
เฮ้ย
ข้างหลังทำแต่คนย่าง จะเป็นตะค้างคักอยู่
โอ้ฤาษีเอ้ย
โอ้ย ฤาษีกัสสปะ
อ้าว โอ้ก็จังมาคนใดมาถวายป่า นี่
อ๋อ
ที่มาของถวายป่าเนาะ นี่พอมีนั่งค่ะ อ้าวค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้จะทำสีทนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะสำหรับตัวดีตัวเด็ดเดี๋ยวจังไดแอดสิ ขึ้นให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องปองไปท่านใดที่เขามาเบิ่งมาชม ก็ขอให้โชคให้โชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ